จากตอนที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็เกิดมาแล้ว ต่อจากตอนที่แล้วที่ผมโดนซานิตบหัวเบะ ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่มันชนะพวกเราสูงมาก พวกเรานั้นเป็น carry ผมยังไม่ได้เฮียวง่าเลย มันแตก แต่ผมไม่โดน ผมไม่ยอมหรอก ผมไม่ยอมให้มันทำอะไร ป้อมของผมง่ายๆแน่นอน ผมคิดว่าบางที อาจจะต้องทุ่มทั้งหมด ผมต้องทุ่มแล้ว แต่ผมสู้ไม่ไหว ผมคิดว่าต้องตายตรงนี้ แล้วเอื้อ จบ เพิ่งอัดคลิปมานาทีเองแล้ว เอ้า เซ็งจัด เซ็งจัด ถ้าถ้างั้นเรามาสอนอะไรกันต่อดี <laughs> นึกว่าจะนานกว่านี้ เอื้อ เอื้อ แตกหนึ่ง เอื้อ มารับเงินกันดีกว่า อีอี ถ้างั้นวันนี้จะมาสอนเล่นตัวอะไรดีเนาะ สอนเล่นฟอร์เรนแล้วกัน ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเล่นฟอร์เรนไม่เป็นนะทุกคนนะ โอเค เราเข้าไปกันเลยไปเกมกันเลย ฟอเรนติโน the Gentle Blade ฟอร์เรนมีความสามารถในการต่อสู้ตัวต่อตัวได้อย่างดีเยี่ยมและแต่ว่าระยะของเขาค่อนข้างจำกัดดังนั้นก่อนโจมตีควรแน่ใจว่าเป้าหมายถูกจำกัดการเคลื่อนที่ไหวอยู่ โอเค นะ ก่อนอื่น อัพให้เวลสี่ก่อน ก่อนอื่นเรามารู้ skill passive ของฟลอเรนติโนกันก่อนเลย เมื่อออกจากการต่อสู้การโจมตีเปิดที่กลายเป็นการแทงสร้างโบนัสความเสียหายหนึ่งร้อยสิบสอง อ่ะแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ยแทงอย่างนี้นะครับ แทงเลย แทงเข้าไป นะจ๊ะ แล้วก็ จากนั้นในเวลาในระยะเวลาสั้นๆการโจมตีต่อไปจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หากแทงโดนฮีโร่จะฟื้นฟูเลือด หนึ่งร้อยสาม บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อเลเวล หลังจากแทงเสร็จเขาสามารถพุ่งมาในทิศที่กำหนดและ วิ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วิ รอก่อน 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 ให้ เอ ไอ อยู่นิ่งๆนะจ๊ะ คลิปเลนก็อยู่นิ่งๆ ออกจากการต่อสู้ อ่ารอเวลา รอเวลา รอเวลา โอเค เออ นี่นะครับ มาแล้ว มาแล้ว พุ่งแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเนาะ พุ่งแล้ววิ่งเร็วขึ้น ต่อไป skill หนึ่งปาดอก ปาดอกใส่ศัตรูอย่างนี้แล้วดอกและดอกจะแยกเป็นสามทางครับ นี่เดี๋ยวดอกจะแยกเป็นสามทาง นะครับผม แล้วเมื่อเก็บดอกเราจะทำให้ passive ทำงานนะครับ แล้วพอวิ่งไปเก็บดอกเห็นต้องหลอดสี สีขาวๆไหมครับ เนี่ยลดลงแล้วถ้าอย่างเงี้ย เนี่ยคือมันจะได้นะครับ เนี่ยมันจะได้ไอ้หลอดสีขาวๆที่เนี่ยซึ่งหลอดสีขาวใช้ในการใช้ skill สองนะครับ หลอดสีขาวจำเป็นมากในการใช้ skill สองนะครับ และเปลี่ยนการโจมตีครั้งต่อไปให้เป็นการแทงและยกเลิก cooldown skill สองนะครับ เช่น อ่า ขอลองหน่อยนะเจ้าหนู เนี่ย cooldown นี่ครับศูนย์จากสองวิเหลือศูนย์นะ มันเป็นการ combo ของฟอเรนติโน โอเค ต่อไปก็เป็น skill สองฟอเรนติโนนะครับ มันจะมีอยู่สามช่วงนะครับ ช่วงแรก จะเป็นการเหมือนเป็นการตวัดดาบทุกคนเด็ดตวัดดาบ ตวัดดาบแล้วลดความเร็วศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับลดความเร็วศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันที่สอง อันที่สองคือยกศัตรูให้ลอยขึ้น ศูนย์จุดห้า วินะครับ ยกศัตรูให้ลอยขึ้น ศูนย์จุดห้า วิเนาะ ก่อนอื่นทำให้ศัตรูถึกขึ้นก่อนหืม หนีมันเหม็น นี่ อันนี้ลอยขึ้น อันนี้ว่าจะทำให้ตีช้าลงนะคน เหมือน slow ศัตรู ถ้าจะไม่ผิดนะ อ๋อ ไม่มีสถานะอะไรเลย แค่แทงสองครั้งน่าจะแรงมาก ต่อไปเป็น ulti ทุกคน เมื่อเรา ulti ใส่ศัตรูจะมีดอกไม้ขึ้นมาสามทางและติดสัญลักษณ์ duel นะครับทุกคน ขอลำให้ดูก่อน อยากลำ โอเค สัญลักษณ์ duel ให้ศัตรูติไปเวลาสามวิและมีจะมีดอกไม้ออกมาสามทิศเหมือนปลาดอกนะคนและ skill อะไรไอ้ ซัปเปอร์จะทำงาน ศัตรูดังกล่าวจะถูกลดเกราะลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราฟื้นฟูจากการแทงจะเพิ่มขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง เท่านี่เอง นอกจากนี้เขาจะป้องกันสถานะอื่นๆและได้รับความเสียหายจากพวกเขาเบาลง ก็คือถ้าเราอย่างเนี้ยคือเราจะโดน stun แค่จากเทนคนอื่นไม่โดนนะคนและ ตัวอื่นที่ไม่ใช่เทนจะลด damage ที่ได้รับไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้การฮิวแรงขึ้นนะทุกคน โอเค อ่ะ แทงนี้ฮิวเท่าไหร่ฮิวร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่หก ร้อยสี่หก ร้อยสี่ห้าบ้าง แต่ถ้าเป็น ulti ล่ะ สองร้อยกว่า สองร้อยกว่า และนี่คือเทคนิคการรำฟอเรนติโน ก่อนอื่นให้ศัตรูมี buff ทุกยักษ์ buff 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 เลย เอาเงินให้มันเยอะๆ มันจะได้มีเงินไปซื้อของ ซื้อของเสร็จแล้ว และนี่คือการรำนะครับ คือปาดอก พอดอกโดนเรากด passive แล้วกดสองเนออกมาไปทางดอกนะครับ ถ้ารำเป็นแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือชำนาญแล้วนะ อุ้ยปลาผิดด้านแต่ไม่ใช่ว่าเราจะทำได้ทุกครั้งนะครับ บางทีเราก็ต้องมีพลาดกันบ้าง นี่ครับประมาณนี้ครับ เอาง่ายก็คือ พอเนี้ยเราจะได้ passive ไปใช่ไหมครับ กด passive แล้วกด skill สองโยกไปทางนี้ แล้วก็พอได้ passive แล้วก็กด skill สองโยกมาทางนี้ แล้วพอได้ passive แล้วก็กด skill สองปุ๊บ แล้วคือพอกด skill สองครับ มันจะลด cooldown ดอกไปประมาณ ทีละสองวิมั้งสองวิใช่ไหม อ่าจะลด cooldown skill หนึ่งลงหนึ่งวิ อ๋อ ต้อง up เต็มก่อนใช่ไหม เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ย เราจะสามารถรำได้ต่อเนื่องนะครับ ถ้าเรารำไม่ผิดพลาด นี่นะครับ แต่บางทีผมก็รำผิดพลาดบ้างแหละอีแต่ ถ้าเรา up เต็มนะครับ ปกติอันนี้ cooldown แปดวิถ้า up เต็มเหลือ cooldown เท่าไหร่ ก็แปดวิเหมือนเดิม อืม เป็นแล้ว นี่นะครับปึ๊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 บ ซึ่งบอกก่อนเลยนะ คุณลองฝึกใช้กด อันเนี้ยไอ้ passive แล้วกด skill สองนะครับ เพราะว่าคือตอนแรกที่ผมรำผมอย่างนี้ทุกคน เมื่อปิดติดผิด คือตอนแรกที่ผมรำอ่ะ คือผมกด skill สองแล้วกด skill หนึ่ง skill เออ พูดไม่ตรงกับที่ตัวเองทำอีกแล้วนี่ กด skill สองแล้ว กด skill สองแล้วกด skill หนึ่งนะครับ ซึ่งอย่างนั้นมันผิดมันทำให้รำช้า มันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่ครับทุกคน มันจะเป็นประมาณเนี้ย ผมแบบคือแต่ก่อนผมคนที่แบบกดสองแล้วกดหนึ่งกดโจมตีอ่ะ เนี่ย เนี่ยคือมันทำให้เรารำช้านะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เหรอ นี่นี่รำแบบเนี้ย มันจะทำให้แบบ เดี๋ยวรำเร็วนะ ซึ่งบางทีก็อาจจะรำผิดพลาดบ้าง ซึ่งให้เราลองฝึกกับบอท เปิด เอ ไอ อย่างนี้นะครับทุกคน อยากให้เราลองสู้ดูนะครับว่าสู้ได้หรือเปล่า นี่ทำมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่อย่า คืออะ คืออันนี้คือผมก็ คือมันจะน่าหัวเราะตรงที่คือ <coughs> ไอ้บอทพวกนี้มันมันชอบหนีนะคน เราบอกให้เป็นอมตะไปเลยมันจะได้ไม่หนีนะ แล้วเราก็ฝึกลำไป แล้วปาดอกอ่ะ แล้วเราให้รอให้กดปาดอกอัตโนมัตินะครับ ถ้าศัตรูอยู่นิ่งๆอ่ะ คือถ้าศัตรูเดินมาหาเราให้กดปาดอกอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้เดินมาแบบ มันไม่ได้เดินมานะทุกคน แบบ เดินแบบค่อยๆเดินมาไม่ได้เดินมาทางตรงเราเช่น อ่ายกตัวอย่างไงดี ประมาณนั้นนะ อือฮึ ว้ายจะตายเอ้า เอาปัดที่เหมือนเป็นการผม ซึ่งสิ่งที่ผมชินชามากคือผมชอบกดอันติขู่ ไม่ชอบกดให้โดนทุกคนคือแบบ ผมรู้สึกว่าอันติมันโดนยากมันต้องระยะประชิดมากๆผมเลยชอบกดอันติ ย่นระยะนะทุกคน โอเคแล้วสำหรับ rune ฟอเรนติโนก็เป็น rune จะเป็นน่าจะเป็น Onslaught นะทุกคน Onslaught แล้วไออัน ออกเกมก่อน มันเป็น rune Onslaught นะครับ แล้วสีม่วงอ่ะใช้ได้สองอันคือเป็น แอสลิเวอร์ คือดูดเลือด หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ กับอีกอันนึงเป็นสปิริตซึ่งผมแนะนำใครที่คิดว่าตัวเองโดนกันบ่อยๆเนี่ยอ่าให้เอาเป็นเอาเป็นแอสลิเวอร์หรือ rune ดูดเลือดครับซึ่งของผมอะเหรอใช่เป็นไรเหรอ ผมคิดว่าผมโดนบ่อยมากผมเลยเอาเป็น แอสลิเวอร์เออแอสลิเวอร์นั่นแหละขั้นแรกมันชื่อไม่ใช่แอสลิเวอร์นะทุกคนสังเกตให้ดีเนี่ยมันจะเป็นดูดเลือดอันแรกเป็น Onslaught อันที่สองเป็น Dragon Claw โอเคได้เวลาอัปเกรดทั้งหมดแล้วนะ อัปเกรดทั้งหมดจุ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 ด จุดโอเคเป็นเลเวลหกสิบห้า เพิ่มการเจาะเกราะ โอเคนะ ทำไมเจาะเกราะมันน้อยจังเลย อ๋อเจาะเกราะอยู่ข้างล่าง อืมแต่ผมคิดว่า อือฮึอือฮึอือฮึ อันนี้มันเอาผิดนี่หว่า ช่างมันเถอะ เอาง่ายๆคืออันนี้ให้บอกซิบริตหรือ แอสลิเวอร์นะครับอันนี้เอาเป็น Dragon Claw กับ Onslaught หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดกระดิ่งด้วย